เนี่ยมีเบาหวานความดันไตหัวใจอะไรไหม
เออ มีไหม
เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนให้เขาวัด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกเดี๋ยว
ให้เขาวัดก่อนให้เขาวัดก่อน
ตอนนี้อาการเป็นไงบอกผมหน่อยดิ รู้ตัวไหม
มาเหรอ
มึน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 
มันยังไม่รู้ว่าตัวเองเมื่อกี้ตัวเองน็อกไม่รู้ไง
อืม
คนไข้ชื่ออะไร
เออสัมพันธ์
อืม พัน
เดี๋ยว
พัน
นามสกุลอะไรครับ
เอกพันตัวนี้
ชื่อเล่นอะไร
ตรง
แสดงว่าฟื้นมาละ
อายุเท่าไหร่ครับจำได้ไหม
12
62 ปี ตอนที่สลบไปเนี่ยคุณลุงจำได้ไหมว่าเป็นอะไรก่อนหน้านั้นอ่ะถึงสลบไปอ่ะ จำเหตุการณ์ไม่ได้เลยอยู่ดีก็หลับไปเลยใช่ไหม
ไม่หรอก
เก่งเก่ง เก่งอยู่
เคยเป็นแบบนี้ไหมครับ ไม่เคยนะครั้งแรก
เดี๋ยวแป๊บนึงวัดอุณหภูมิก่อน
ตอนนี้จำเหตุการณ์อะไรได้ไหมมีมึนศีรษะอะไรไหมจำอะไรได้บ้างไหม
อืม
ไอ้ที่ปลุกตื่นนี่ทำยังไงไปครับญาติ
รู้สึกว่า
ปั๊มหัวใจเอา
ผมปั๊มหัวใจเขาอ่ะ
ปั๊มนานไหมครับ
ปั๊มนานอยู่พักใหญ่อยู่นะ
อืม
พักใหญ่อยู่
พักอยู่
ประมาณ15 นาทีได้ไหมเฮียนะ
ได้ประมาณนั้น
ได้ประมาณ15 นาที
แต่เก่งอย่างเงี้ยเก่งแบบ
อย่างเงี้ย
เก่งทั้งตัวเลย
มืด คุณลุงอยู่เฉยๆนิดนึงผมว่านิ่งไปแล้วแล้วถึงปั๊มอ่ะตอน
เราไม่รู้สึกตัว
ไม่เขายัง
นี้เขาลงไปปั๊มเนี่ยเขายังเกรงอยู่หรือว่าเขาสลบนิ่งไปแล้ว
เก่งอยู่ยังเก่งอยู่
เก่งอยู่
โอเค
ไม่ได้สติ
ยังเก่งอยู่ ปั๊มขึ้นมาแกก็
คุณลุงมีประวัติเป็นลมชักหอบหืดอะไรพวกนี้ไหม
ไม่มี
เดี๋ยวรอแป๊บนึงที่ตรงนี้
คุณลุงอยู่เฉยๆนิดนึง
รอเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อน
มือยังชาไหมขาชาไหม
ไม่ละฟื้นแล้วล่ะ
เมื่อกี้ปากก็
ยังไงก็ต้องไปโรงพยาบาล
ปาก
ดันต่ำนิดนึงนะคุณลุงบัตรประชาชนคุณลุงอยู่ไหนอะ
อืม
บัตรประชาชนอยู่ไหนจำได้ไหมครับ
บัตรประชาชนอยู่ไหม
เดี๋ยวจะลองเช็คสิทธิ์ให้ว่าอยู่ที่ไหน
เนี่ยตรงมีสิทธิ์